เออนี่พอเพียง น้านายเป็นยังไงบ้างอะ หมอเขาว่าอาการเป็นยังไงแล้วเขาห้ามกินอะไรมั่งไหมอะฉันจะได้ไม่ซื้อไปเยี่ยม
ไม่ต้องลำบากหรอกน้ำขิง ฉันเองก็คงไม่ได้ไปเยี่ยมน้าเขาหรอก
ทำไมนายไม่ไปอ่ะนายเคยอยู่บ้านน้าเขามาตั้งนานไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ ญาตินายป่วยทั้งทีนายก็ควรไปเยี่ยมอ่ะ อย่างน้อยอ่ะ คุณน้านายก็เคยให้ที่กินที่นอนนาย
ให้ที่กินที่นอนก็จริง แต่เขาก็ใช้งานฉันทุกอย่างนี่ฉันก็ทำให้หมด ก็ถือว่าหายกัน
อย่างน้อยอ่ะนายก็ควรมีน้ำใจไปเยี่ยมมั่ง
มันไม่มีประโยชน์หรอกขนาดเมื่อวานนะฉันข้าวต้มไปให้ก็โดนน้าด่ากลับมาซะยับเลยเขาหาว่าฉันไม่ดูถูก ทั้งที่มันไม่จริงอ่ะ แล้วนายคิดว่าฉันควรจะไปเยี่ยมอีกเหรอ
บางสิ่งที่อยู่ตรงนี้ มีอะไรอีกมากมาย ลองค้นให้ลึก ค้นหาความรู้สึก
ดีจังนี่ เอาขนมไปเสิร์ฟที่โต๊ะ2ทีนะ
ลอยแก้วจ๋าขอโกโก้ปั่นวิปครีมเยอะ
ราดหน้าจ๋า
ๆจ๋า
เห็นขนมไหม
เห็นทำไม
เอาไปเสิร์ฟโต๊ะ2ให้หน่อยนะแล้วค่อยกลับมาเอาโกโก้ปั่นนะ
นี่แก้ว หน้าฉันเหมือนเด็กเสิร์ฟเรียงไง
ไม่ เหมือนเด็กล้างจานมากกว่าฮ่าฮ่า ไม่ต้องบ่นรีบๆไปเสิร์ฟเลยจะเอาไหมวิปครีมเยอะๆอ่ะ เร็ว
ดีจัง ดีจัง เอ๊ะเป็นไรเนี่ย เจ้เรียกก็ไม่ได้ยิน เราเรียกก็ไม่ได้ยิน หรือว่าดีจังจะหูตึง
นี่นายคอนเน็คฉันไม่ได้หูตึงฉันแค่แกล้ง acting ทำเป็นไม่ได้ยินอย่าง ฉันกลัวเจ้ฉันจะมาทวงบุญคุณฉันอีกสิ
ฮะ คนอย่างลอยแก้วเนี่ยนะทวงบุญคุณ แล้วน้องดีจังไปเป็นหนี้เขาตอนไหนครับ
พี่ราดหน้าคะ พี่ราดหน้าไม่รู้สักเรื่องจะเป็นไรไหมคะ
ก้าวร้าวอ่ะ
ดีจังรอด้วย
นี่แก้ว เธอไปแผงฤทธิ์ใส่น้องดีจังเขาตอนไหนเนี่ยดูได้งอนหน้าบูดออกไปแล้วน่ะฉันไงฉันไม่มีอาหารตาให้มองไง
นี่ตาบอดหรืออะไรไม่ทราบคะฮะนี่อาหารตาจานใหญ่ยืนตั้งงานอยู่ตรงนี้ทำไมไม่เห็น และที่สำคัญเนี่ยเรื่องดีจังไม่ต้องมายุ่งไร้สาระทั้งนั้นอ่ะ
อาหารตา
ญาตินายป่วยทั้งทีนายก็ควรไปเยี่ยมอ่ะ อย่างน้อยอ่ะ คุณน้านายก็เคยให้ที่กินที่นอนนาย
พอเพียง กินข้าว พอเพียงแกจะกินไหมข้าวเนี่ย
กินครับ
เออเรียกแล้วเรียกอีก ทีหลังอย่าให้เรียกบ่อยๆ
ขอบคุณครับ วันนี้นะให้คนอื่นมาช่วยก่อนได้ไหมครับ
ดีเนาะ อยู่บ้านเขาเนี่ยแล้วยังจะพูดจาอย่างนี้อีกเหรอนี่ฉันไม่น่ารับปากพ่อกับแม่แกเลยนะเนี่ยเอาแกมาเป็นภาระแท้ๆเลย
ไม่ใช่นะครับนะ วันนี้ผมจะไปซ้อมดนตรีที่บ้านเพื่อน
นี่ กินยังไม่ค่อยจะมียังจะไปเล่นกีตาร์อีกเหรอ
แต่พวกที่เล่นดนตรีเป็นเนี่ย เขารายได้ดีกว่าผมเยอะเลยนะ
นี่แกจะเถียงฉันเหรอฮะ ถ้าแกเถียงฉันอีกคำหนึ่งเนี่ยนะฉันจะเอากีตาร์กะโลกะโสของแกนี่ไปทุ่มทิ้งซะเลยจะได้หยุดพร่ำเพ้อสักที ตัวซวย กลับมาแล้วไง หายไปไหน3 วัน 4 วันเนี่ยฮะ อ๋อแกมาอยู่กรุงเทพเพราะว่าพ่อกับแม่แกเอือมละอานี่เองแกมันเก่งมาละเกเรหนีเที่ยวอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับนะผมได้หนีเที่ยว ผมแค่ไปซ้อมดนตรีอยู่บ้านเพื่อนอะ
เล่นดนตรีเหรอ แกเล่นดนตรีเหรอฉันบอกแกแล้วใช่ไหมฮะว่าอย่าเล่นดนตรีแกไม่ฟังฉัน ได้
น้าอย่าน้า
ไม่
น้าอย่า
ทำไม รักแล้วไง งานการไม่ช่วยทำอย่างนี้ได้ยังไง พอใจไหม พอใจไหม
เป็นไรปะเนี่ย นายโอเคเปล่าทำไมไม่ซ้อมต่อ
ฉันโอเค ฉันไม่เป็นไร
แต่ฉันว่าที่ไม่โอเคอ่ะ คือทำไมนายไม่ไปเยี่ยมน้านาย
ก็โดนด่าซะขนาดนั้นอะใครมันจะไป
โดนด่าแค่เนี้ยก็ไม่กล้าไปสู้หน้าแล้วหรอ
นี่ภูผา ถ้านายมีน้าอย่างฉันน่ะ นายก็คงไม่ไปเหมือนกัน นายไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่ถูกไล่ออกจากบ้านหรอกว่ามันเป็นยังไง น้าเขาทำกับฉันเหมือนฉันไม่มีค่าไม่มีตัวตน ในสายตาของเขา คงไม่เห็นฉันเป็นหลานเลยด้วยซ้ำ
พอเพียง คนเราอะ ต่อให้ไม่ได้ดีกันมากมายอะอย่างน้อยเขาเคยให้ข้าวให้ที่อยู่อาศัยเรานะ จะให้โดยตั้งใจไม่ตั้งใจก็ช่างเถอะ มันอยู่ที่คนรับ จะสำนึกบุญคุณหรือเปล่า
อืม